นี่ มันเสียงอะไรมันอยู่ข้างหลัง กูจะเอามึงไปทำเนื้อแตงโม คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง อ๋ออาอา อา กูฉีกลากกระชากเนื้อมึงให้หมดแม่งเลย โอ้ อา อา แน่ มันต้องอย่างนี้สิเอาไปทำเนื้อแตงโม อาลูกค้าวันนี้จะได้กินเนื้อคนแบบแบบจะได้รู้ว่าเผ่าพันธุ์ตัวเองนั้นมันโหดร้ายแค่ไหน โอ้โอเคคลิปนี้จะติดแดงหรือเปล่าไม่รู้ อ้าว ฮ่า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  ฮ่า ฮ่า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  เฮ้ เฮ้ยสะใจจริงๆเว้ยฆ่าคนเนี่ย ลืมไปเอาไปทำเนื้อเบอร์เกอร์นี่หว่า อ่ะโอเค งั้นก็ ไปหาเจ้าของร้านเนื้อเบอร์เนื้อแตงโมดีกว่า ใช่ ฉันจะขู่เชฟว่าถ้าไม่ทำ ฉันจะฆ่าแกด้วยใบเลื่อย ทำอาหารดีกว่า ทำอาหารดีกว่าว้ายเอ้ยเกือบเกือบไปโอ้ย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 ยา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  โอ้ย อันอันตรายมากๆเลยไอ้เหี้ยกูไม่น่าสั่ง โอ้โหไม่น่าสั่งมาเลยกู โอ้ยไอ้อาอาอา ได้แล้วครับเนื้อแตงโมย่างคุณจะเอาแบบไหนครับเอาแบบสับหรือไม่ต้องสับหรือคุณจะเอาไปปอกเองแบบเป็นลูกเลยครับ งั้นผมเอาแบบสับเอ้ยเอาแบบสับแล้วกันครับ แน่ใจนะครับแน่ใจครับ เออโอ้ยโอ้ยไฟมันยังไม่หายอีกเลยเนี่ยด่วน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 กู้ภัยด่วนเดียวเดียวเร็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 ว เร็ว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 เดี๋ยวลุงตายเดี๋ยวลุงตาย ลุงเกือบตายอ่ะ โอเคโอเคตะกี้มีทางผิดพลาดเทคนิคนิดหน่อยนะ อ่ะ เอาแล้วแตงโมผมแล้วครับอ๋ออ๋ออ๋อล้อเล่นอ่าอันอันนั้นลุงทำผิดพลาดเฉยอ่ะของจริงมาละ เออในความเป็นจริงกูทำพลาดนั่นแหละ เออนี่ครับสะอาดแจ่มใสคุณจะเอาเป็นลูกหรือสับดี เอาสับนะครับผมบอกไปแล้ว ห้าสิบบาทครับ เอาแล้วแล้วไอ้นี่มันคืออะไรเอาไว้อะไรครับถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินผมจะได้ตีหัว ได้ง่ายๆนะครับ อ๋อนึกว่ากระทะซะอีกเปล่าในความเป็นจริงมันเป็นกระทะนั่นแหละ อ่ะเอาไปนะครับ ถ้าถ้าเอาไปเป็นลูกคุณจะทำง่ายกว่านะครับ มันก็ถูกของกูนั่นแหละ เอาไปกี่ลูกหรือจะเอาหมดลูกเลย หมดลูกเลยโอเคงั้นเราจะบริการให้ดีๆนะครับ โอเค อ่ะโอเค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 ผมผมหนักตัวบอกแล้วลุงบอกให้สั่งเป็นลูกไม่เชื่ออ่ะก็มันมีบริการให้แบบเนี้ย งั้นมึงก็ลดบริการให้มันเหลือเป็นลูกดิควายเออ ครับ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 ขอโทษครับ โอเคกูไปแม่งละกูไปละ ลุงครับลุง ไข่เรียกกูวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูหันไปดูแป๊บ เฮ้ยใครว่ามึงเป็นใคร ลุงครับผมสังเกตว่าลุงแขนหักนะครับใช่แล้วมันจะทำไมผมจะให้ยาคุณลุงนะครับ เออเออขอบใจขอบใจ แต่ถ้าถ้าผมฉีดให้คุณลุงคุณลุงต้องแลกกับ การทำอาหารสุดพิเศษของผมนะครับมันคืออีหยัง เอาสั้นๆนะครับคุณลุงผม ผมเออเฮ้ยมึง มึงไปฆ่าคนมาปะเนี่ย เออผมไม่ได้ฆ่า สวยแล้วไงกูถ้ามันรู้กูตายแน่ เอองั้นกูใช้ใบเลื่อยเป็นอาวุธแล้วกัน อย่าบอกนะมึงไปฆ่าคนมา ใช่ และผมต้องการ และผมต้องการให้คุณลุงทำเมนูเนื้อมันแตงโมหรือคุณลุงอยากโดนสักกระเบือของผมนั่นคือใบเลื่อย เฮ้ยน้อยแน่ ฮุบเออ แกไปตายซะไป เออคุณลุงคุณลุงคิดว่าผมจะตายง่ายๆงั้นเหรอ เสียงใครน่ะ และคุณลุงก็จะเจอกับใบเลื่อยพิศวงของผมที่เสกมาตรงหน้าและพร้อมลากเนื้อคุณ เออเอิมเอิมเอิมลุงลุงยองทำก็ได้ครับอ่ะอย่าฆ่าลุงเลยลุงขอโทษ โอเคเจอกัน อี พี หน้า สับให้หมดแม่งเลย